ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์โปรดกดหัวใจ กดไลค์ เซฟเก็บไว้และแชร์เพื่อสนับสนุนเรา นักคิดมั่งคั่ง Wealth Thinker มาเริ่มกันเลยกับซีรีส์ Wealth เงินเดือน สามหมื่น ใช้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับจน เงินเดือน หมื่นห้าพัน ใช้ หมื่น เท่ากับ รวย ความรวยไม่ได้อยู่ที่รายได้มากแค่ไหนแต่อยู่ที่คุณเหลือเงินเท่าไหร่และใช้มันอย่างไร หนึ่ง รายได้เยอะแต่ถ้าใช้หมดก็ไม่มีเงินเหลือ ต่อให้หาเงินได้มาก แต่ถ้าหมดไปกับค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ไม่มีความมั่นคงทางการเงิน สอง รายได้น้อยแต่ใช้เงินเป็นก็สร้างความมั่นคงได้ ถ้าคุณใช้จ่ายอย่างฉลาดออมและลงทุนคุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในระยะยาว สาม เก็บออมก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บ คนรวยจะกันเงินออมก่อนแล้วใช้จ่ายจากส่วนที่เหลือไม่ใช่ใช้หมดก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องเก็บเงิน สี่ ลงทุนให้เงินทำงานแทนคุณ เงินที่ออมไว้ถ้านำไปลงทุนให้เติบโตเช่นกองทุนหุ้นหรือธุรกิจจะช่วยสร้างรายได้เพิ่ม ห้า มีวินัยทางการเงินเส้นทางสู่ความมั่นคง ความแตกต่างของคนที่มีเงินเหลือกับคนที่มีแต่หนี้อยู่ที่วินัยในการใช้เงิน หก ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แยกให้ออกระหว่างของที่อยากได้กับของที่จำเป็น ลดค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่สะสมกันจนเป็นเงินก้อนใหญ่ เจ็ด สร้างรายได้เสริมเพิ่ม ถ้ารายได้หลักไม่พอก็ต้องหาทางเพิ่มรายได้ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมการลงทุน หรือการพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มมูลค่าของตัวเอง สรุปไม่สำคัญว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่สำคัญว่าคุณใช้มันอย่างไร หาให้ได้มากขึ้นใช้ให้น้อยลง และทำให้เงินงอกเงยชีวิตก็จะมั่นคงขึ้น